สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ AIMSTAR Podcast EP ที่ 155 นะครับ วันนี้นะครับคุณหมอก็อยากจะมาแบ่งปันนะครับบทเรียนที่ได้จากการที่ได้มีโอกาสนะครับปลูกต้นทานตะวัน หรือว่าปลูกดอกทานตะวันนั่นเองนะครับ ซึ่งโดยส่วนตัวคุณหมอเองเนี่ยก็เคยเอาเมล็ดทานตะวันเนี่ยนะครับมาปลูกนะครับที่บ้านของตัวเองนะครับ ทั้งหมดเนี่ย3รอบด้วยกันนะครับ ซึ่งในแต่ละรอบเนี่ยนะครับก็เรียกได้ว่าประสบความสำเร็จนะครับ ก็คือได้ต้นทานตะวันแล้วก็มีดอกทานตะวันนะครับ ให้เราได้ชื่นชมนะครับ ก็คือเรียกได้ว่าทั้งแปลงเลยเนี่ยนะครับ ก็จะมีดอกทานตะวันสีเหลืองโต้แดดนะครับ ทุกเช้าอยู่อย่างเงี้ย หลังจากที่มันออกดอกแล้วเนี่ยมันก็จะอยู่เป็นเดือนเลยนะครับ กว่าที่ต้นมันเนี่ยจะค่อยๆแบบ หมดสภาพไปนะครับซึ่งจากการที่ได้ทำมาทั้งหมด 3 ครั้งเนี่ยมันก็เลยทำให้ได้มีโอกาสมานั่งทบทวน แล้วก็เรียนรู้ว่าเอ๊ะเราเนี่ยนะครับได้เรียนรู้อะไรบ้าง โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยนะครับถ้าเราพูดถึงเรื่องราวของการสร้างธุรกิจเอมตาเนี่ยคุณบอกว่าการปลูกต้นไม้ การปลูกดอกไม้เนี่ยมันก็ให้บทเรียนนะครับที่เราจะเอามาเปรียบเทียบหรือว่าทำให้เราเนี่ยได้เรียนรู้นะครับจาก สิ่งที่มันเกี่ยวข้องกันนะครับกับการทำธุรกิจเอมตานะครับสำหรับดอกทานตะวันเนี่ยนะครับการปลูกในครั้งล่าสุดนะครับก็พบว่านะครับคุณหมอซื้อดอกทานตะวันมา1ดอกนะครับคือเป็นดอกทานตะวันที่แห้งแล้วที่เขาปลูกในไร่เนี่ยนะครับซื้อมาแค่ดอกเดียวนะครับแล้วก็ข้างในอย่างที่บอกมันมีเมล็ดอยู่เป็นร้อยเมล็ดเลยนะครับแล้วก็เอามาปลูกปกติเนี่ยที่ผ่านมา2ครั้งเนี่ยก็จะปลูกแบบลงดินไปเลยนะทำแปลงแล้วก็ลงดินไปนะครับแต่ว่าครั้งนี้เนี่ยก็ใช้วิธีการปลูกบนกระถางนะครับแต่กระถางก็มีขนาดใหญ่พอที่จะสามารถเลี้ยงต้นได้นะครับ ทีนี้เนี่ยปรากฏว่าพอหลังจากที่เราเอาเมล็ดหว่านลงไปแล้วเนี่ยเพียงประมาณสัก5วัน7วันนะครับมันก็จะเริ่มแตกต้นอ่อนขึ้นมานะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยต้นทานตะวันมันก็จะค่อยๆเติบโตขึ้นเติบโตขึ้นเติบโตขึ้นนะครับตอนแรกๆเนี่ยนะครับเราก็จะเห็นว่าต้นอ่อนเนี่ยมันก็มีลักษณะไม่ค่อยแตกต่างกันเท่าไหร่นะครับมันก็คือการเติบโตก็ดูใกล้เคียงกันมากๆนะครับแต่พอผ่านไปสักระยะหนึ่ง ประมาณสัก3อาทิตย์หรือเดือนหนึ่งเนี่ยนะครับเราก็จะเริ่มเห็นนะครับความแตกต่างของต้นทานตะวันแต่ละต้นเลยบางต้นเนี่ยก็โตมากบางต้นเนี่ยก็เล็กมากก็คือโตช้านั่นเองนะครับบางต้นเนี่ยนะครับก็เอ็นตัวนะครับมีความอ่อนตัวลำต้นมันอ่อนมากอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็มีความแตกต่างกันหลากหลายทีเดียวเลยนะครับในเรื่องราวของการเติบโตนะครับหลังจากนั้นนะครับพอเราปล่อยไปเรื่อยๆจนกระทั่งมันโตขึ้นประมาณสักเกือบ2เดือนเนี่ยนะครับเราก็จะเห็นถึงความแตกต่างของต้นทานตะวันอย่างมากเพราะว่าตอนนี้มันเริ่มออกดอกแล้วใช่ไหมครับก็จะเห็นว่าบางต้นเนี่ยมันก็จะออกดอกแล้วดอกมันเนี่ยก็จะใหญ่มากนะครับบางต้นก็จะเล็กลงดอกขนาดเล็กลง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 จนกระทั่งแบบเรียกได้ว่าต้นที่เล็กที่สุดแล้วก็ให้ดอกเนี่ยนะครับขนาดของดอกเนี่ยต่างกับไอ้ต้นอีกต้นหนึ่งซึ่งให้ดอกใหญ่มากเนี่ย ต่างกันราวเป็น10เท่าตัวเลยทีเดียวนะครับซึ่งทั้งที่จริงๆแล้วเนี่ยนะครับมันก็มาจากดอกทานตะวันดอกเดียวกันนะครับแล้วก็ มาจากการดูแลเนี่ยแบบเดียวกันในสถานการณ์เดียวกันทั้งหมดเลยนะครับและนั่นคือเหตุผลเลยนะครับว่าทำให้นะครับได้มีโอกาสนะครับเรียนรู้ว่าเอ๊ะเราได้เรียนรู้ในมุมมองอะไรบ้างนะครับข้อ1เลยก็คือดอกทานตะวัน1ดอกเนี่ยนะครับมันก็จะมีเมล็ดเนี่ยที่อยู่ในดอกมันเนี่ยเป็นร้อยๆเมล็ดเลยทีเดียวซึ่งคุณหมอก็รู้สึกเปรียบเทียบเหมือนกับการที่เราทำธุรกิจเอมตานะครับเมล็ดทานตะวันที่อยู่ใน1ดอกเนี่ยมันคืออะไรนะครับที่มันมีเยอะๆเนี่ยคุณหมอว่าโดยส่วนตัวนะคุณหมอเปรียบมันเหมือนกับรายชื่อนั่นเองนะครับก็คือเวลาเราจะทำธุรกิจเอมตาเนี่ยสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยก็คือเราต้อง list รายชื่อขึ้นมาถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราสามารถที่จะ list รายชื่อได้เป็น50รายชื่อ100รายชื่อหรือหลายๆร้อยรายชื่อเนี่ยโอ้โหมันแบบต้องมหัศจรรย์มากๆเลยนะครับที่จะทำให้เรารู้ว่าเราเนี่ยนะครับสามารถที่จะเอารายชื่อเหล่านี้ไปส่งมอบโอกาสให้กับเขาไม่ว่าจะเป็นการส่งมอบโอกาสทางธุรกิจเอมสตาร์หรือว่าส่งมอบโอกาสในเรื่องราวของการใช้สินค้าก็ตามนะครับ เมล็ดทานตะวันก็เช่นเดียวกันนะครับในเมื่อมันมีจำนวนเมล็ดเนี่ยเป็นหลายๆร้อยเมล็ดเนี่ยเวลาเราเอาไปเพาะเนี่ยนะครับแน่นอนนะเราก็จะได้ทีเดียวเนี่ยเป็นหลายๆร้อยต้นเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆเนี่ยมันก็คือแสดงให้เห็นได้อย่างชัดเจนเลยนะครับว่าเมล็ดทานตะวันเนี่ยมันก็มีความพร้อมเลยนะครับในการที่จะเตรียมตัวเองในการที่จะขยายพันธุ์ต่อไปนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราอยากที่จะประสบความสำเร็จในธุรกิจเอมตาเนี่ยก็เช่นเดียวกันเลยนะครับเราก็จะต้องมีรายชื่อนะครับจำนวนมากๆนะยิ่งมากเท่าไหร่นะครับมันก็จะยิ่งทำให้เราเนี่ยมีโอกาสที่จะขยายตัวนะองค์กรธุรกิจของเราเนี่ยนะครับมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็เราสามารถที่จะขยายธุรกิจของเราเนี่ยออกไปได้อย่างรวดเร็วนั่นเองนะครับ อันที่2เนี่ยนะครับถ้าเรากลับมานั่งดูว่าที่เรา มีดอกทานตะวัน1ดอกแล้วก็มีเมล็ดอยู่ข้างในเยอะๆเนี่ยนะครับแต่เราหยิบมันมาทีละเมล็ดแล้วก็เอาไปปลูกสมมติว่าคุณหมอหยิบมา1เมล็ดแล้วก็ปลูกเสร็จก็เป็นไงครับรอ7วัน14วัน1เดือน2เดือนแล้วก็ดูว่ามันโตขึ้นขนาดไหนนะครับแน่นอนนะ1เมล็ดมันก็จะได้1ต้นใช่ไหมครับ ผ่านไปประมาณเกือบ2เดือนมันก็จะเริ่มออกดอกนะครับซึ่งก็จะเห็นได้ชัดเจนเลยว่าถ้าสมมุติว่า เราปลูกไปแล้วเนี่ยนะมันก็เริ่มออกดอกแล้วดอกมันเล็กนิดเดียวหรือบางต้นมันยังไม่ออกดอกเลยด้วยซ้ำเนี่ยนะครับเราก็จะรู้สึกว่าโอ้โหหมดไปแล้ว2เดือนนะครับเอาเมล็ดใหม่อีกหยอดลงไปแล้วก็ปลูกอีกนะครับแล้วก็รอไปอีก2เดือนแล้วก็ปลูกใหม่อีกรอไปอีก2เดือนคือเราทำทีละเมล็ดทีละเมล็ดเนี่ยลองคิดดูนะครับว่าเราจะต้องใช้เวลาเป็นกี่ปีเลยนะครับกว่าเราจะใช้เมล็ดทานตะวันทั้งหมดที่มีอยู่ใน1ดอกอ่ะมันก็เหมือนกับเวลาเราสปอนเซอร์นะครับถ้าเราสปอนเซอร์ทีละ1คนแล้วก็รอไปเรื่อยๆดูว่าเขาเติบโตไหมเขาประสบความสำเร็จไหมหรือว่าเขาจะเอาจริงเอาจังกับธุรกิจหรือเปล่าอะไรเงี้ยพอเขาไม่เอาจริงเอาจังเขาไม่ตั้งใจที่จะทำเขาปฏิเสธเราอะไรเงี้ยเราก็เริ่มหานะครับรายชื่อคนใหม่อีก1คนแล้วก็ออกไปสปอนเซอร์เขาแล้วก็ ดูว่าเขาจะทำธุรกิจกับเราอีกไหมรอไปอีก1เดือน2เดือนอ้าวสงสัยยังไม่ทำเอาเมล็ดที่3อีกอะไรอย่างเงี้ยรายชื่อที่3อีกก็เอารายชื่อที่3นะครับแล้วก็ทำแบบเดิมนะครับซึ่งแน่นอนเลยสิ่งที่เราจะเห็นได้ชัดเจนเลยก็คือเราจะเสียเวลามากนะครับคือเราจะเสียเวลาไปแบบเป็นหลายๆเดือนหรือว่าบางทีก็เป็นหลายๆปีเลยสำหรับบางคนนะครับที่สุดท้ายเนี่ยนะครับเราก็จะไม่สามารถเนี่ยที่จะ ทำให้องค์กรของเราเนี่ยเติบโตขึ้นแล้วก็ประสบความสำเร็จได้นะครับเพราะว่าเราทำทีละ1รายชื่อ1รายชื่อเหมือนเราเอาเมล็ดทานตะวันทีละ1เมล็ด1เมล็ด1เมล็ดมาปลูกแล้วก็รอดูว่ามันจะเกิดผลอะไรขึ้นนั่นเองนะครับ อันที่3นะครับก็คือถ้าเราเปลี่ยนใหม่นะครับก็คือเราเอาเมล็ดทานตะวันใน1ดอกที่มันมีเมล็ดอยู่ข้างในเนี่ยนะครับทั้งหมดเลยเป็น100เมล็ดเนี่ยปลูกทีเดียวกันเลยเหมือนอย่างที่คุณหมอทำเนี่ยนะครับมันก็ใช้ระยะเวลาเท่ากันนะครับในการเติบโตก็คือประมาณสัก2เดือนก็จะเริ่มเห็นผลละนะครับว่าต้นไหนโตมากขนาดไหนต้นไหนให้ดอกใหญ่ต้นไหนให้ดอกเล็กนะครับ อัตราการเติบโตที่มันแตกต่างกันซึ่งมันก็เปรียบเสมือนกับธุรกิจของเราเลยนะครับว่าเวลาเราสร้างธุรกิจขึ้นมาเนี่ยเวลาเราสปอนเซอร์นะครับเราก็จะเริ่มเห็นว่า คนไหนนะครับที่เขาตัดสินใจประสบความสำเร็จคนไหนที่เขาสนใจธุรกิจกับเราคนไหนที่เขาอาจจะยังไม่ได้สนใจธุรกิจนะครับซึ่งมันก็จะทำให้เราเนี่ยนะครับย่นระยะเวลานะครับในการที่เราจะมองเห็นโอกาสของการเติบโตขององค์กรธุรกิจของเราในแต่ละคนแต่ละคนนะครับเพราะว่าเราก็จะใช้ระยะเวลาเท่ากันถ้าเราปลูกทานตะวันเราก็ใช้เวลา2เดือนเพื่อให้มันออกดอกใช่ไหมครับเวลาเราดูแลองค์กรธุรกิจก็เหมือนกันถ้าเราสปอนเซอร์ทีละเยอะๆเดือนละแบบ30คน40คนเข้ามาเนี่ยเราก็จะเห็นเลยว่าพอผ่านไปสัก2เดือนเนี่ยใครบ้างนะครับที่ตัดสินใจประสบความสำเร็จใครบ้างที่เอาจริงเอาจังกับธุรกิจใครบ้างที่เขาอาจจะเป็นแค่อยากผู้ใช้สินค้าอย่างเดียวใครบ้างที่เขาอาจจะยังไม่ตัดสินใจอะไรเลยอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะทำให้องค์กรธุรกิจของเราเนี่ยมันเดินหน้าต่อไปได้นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้คือสิ่งที่สำคัญมากๆเลยก็คือทุกครั้งนะครับที่เราอยากเติบโตแล้วก็ประสบความสำเร็จเราต้องมีรายชื่อมากพอแล้วก็รีบใช้รายชื่อนั้นในการส่งมอบโอกาสออกไปให้มากที่สุดแล้วก็เร็วที่สุดนะครับมันก็จะทำให้เราเนี่ย มีโอกาสนะครับมองเห็นนะครับแนวทางนะครับของการเติบโตขององค์กรธุรกิจของเราได้นะครับ อันที่4ก็คือเราจะเห็นเลยนะครับว่าพอผ่านไป2เดือนเนี่ยมันต้นทานตะวันบางต้นเนี่ยมันก็ใหญ่บางต้นมันก็เล็กบางต้นมันก็ให้ดอกใหญ่บางต้นมันก็ให้ดอกเล็กนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เหมือนองค์กรธุรกิจของเรานะครับทุกคนเข้ามาอาจจะเข้ามาพร้อมกันแต่ทุกคนก็ไม่สามารถที่จะเติบโต เท่าๆกันได้มันเป็นเรื่องธรรมชาติต้นทานตะวันเนี่ยนะครับปลูกมาแล้วเนี่ยนะครับ2เดือนที่ผ่านมาเนี่ยไอ้ต้นที่เล็กมันก็เล็กอยู่อย่างนั้นอ่ะต้นที่โตมันก็โตดอกใหญ่ก็ใหญ่อย่างเงี้ยแล้วถามว่าเราจะไปทำอะไรเขาได้เราจะไปเปลี่ยนแปลงอะไรกับเขาได้ขนาดไหน บางทีเราก็ใส่ปุ๋ยเราก็ใส่พร้อมกันเราลดน้ำเราก็ลดน้ำพร้อมกันนะครับแต่อัตราการเติบโตเนี่ยมันไม่เท่ากันนะครับก็เช่นเดียวกันกับธุรกิจของเรานะครับแต่ละคนเนี่ยก็เติบโตไม่เท่ากันเราไม่สามารถที่จะไปเปลี่ยนแปลงคนอื่นได้นะครับการเติบโตมันก็ขึ้นอยู่กับ คนคนนั้นนะครับถ้าเป็นต้นทานตะวันมันก็คือขึ้นอยู่กับทานตะวันต้นนั้นนะครับว่าเขาจะหาอาหารได้เก่งไหมรากของเขาเนี่ยมันจะแตกแขนงได้เยอะไหมเพื่อที่จะไปสามารถดูดสารอาหารต่างๆขึ้นมาเลี้ยงลำต้นขึ้นมาเลี้ยงใบขึ้นมาเลี้ยงดอกอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในองค์กรของเราก็เช่นเดียวกันนะครับเราไม่สามารถที่จะไปเปลี่ยนแปลงคนอื่นได้นะครับเราได้แต่ดูแลทุกคนเนี่ยด้วยความเสมอภาคดูแลทุกคนเหมือนกันให้จัดให้อยู่ในบรรยากาศเดียวกันเรียนรู้แบบเดียวกันถ่ายทอดแบบเดียวกันฝึกฝนแบบเดียวกันนะครับแต่การรับรู้การตัดสินใจความตั้งใจความมุ่งมั่นความขยันของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่ต้องกังวลนะครับว่าวันนี้ downline คนนี้เติบโตเยอะคนนี้เติบโตน้อยคนนี้ไม่ค่อยเคลื่อนไหวเลยอะไรเงี้ยแต่สิ่งที่สำคัญเลยก็คือคุณหมอก็ยังต้องรดน้ำพรวนดินใส่ปุ๋ยอยู่สม่ำเสมอนะครับเช่นเดียวกันนะครับในองค์กรธุรกิจเราไม่ว่าคนคนนั้นเนี่ยจะเติบโตมามากน้อยอะไรขนาดไหนก็ตามเราก็ยังคงต้องดูแลเขานะครับอย่างสม่ำเสมอต่อเนื่องขยายฝันทำให้เขามองเห็นความฝันทำให้เขามองเห็นเป้าหมายนะครับที่เขามีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้เหมือนกับทุกๆคนนั่นเองนะครับข้อที่5เลยก็คือ จะเห็นได้ว่าเวลาต้นทานตะวันเนี่ยนะครับมันโตขึ้นมาเนี่ยสักระยะหนึ่งบางต้นเนี่ยนะครับบางทีมันแบบเกิดแบบลมมันพัดนะมีอยู่วันหนึ่งนะครับลมมันพัดแรงมากนะครับทำให้ต้นทานตะวันหลายๆต้นเลยเนี่ยนะครับมันหักงอลงไปคือพับงอลงไปเลยนะครับตอนแรกคุณหมอคิดว่าโอ้โหมันคงตายแล้วล่ะเพราะมันหักแบบเรียกว่าพับลงไปเลยนะครับแต่ว่าคุณหมอก็รู้สึกว่า เราต้องลองดูอะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันเพิ่งพับงอไปเมื่อคืนนี้เองนะที่มันโดนลมพัดอะไรอย่างเงี้ยคุณหมอก็เลยไปเอาไม้เนี่ยมาค้ำนะเอาไม้มาค้ำเอาเชือกมาผูกมันติดกับไม้เพื่อดามมันไว้นะครับแล้วก็รดน้ำแล้วก็รอดูว่ามันเป็นยังไงเชื่อไหมครับว่าปรากฏว่า ทุกต้นเลยนะครับที่เราเอาไม้มาดามแล้วก็เอาเชือกมาผูกติดไว้เพื่อที่จะดามมันไว้เนี่ยนะครับให้ลำต้นมันยืนอยู่ได้เหมือนเดิมนะครับแล้วก็มันยังสามารถลำเลียงอาหารไปเลี้ยงส่วนปลายได้เหมือนเดิมเนี่ยปรากฏว่าต้นเหล่านี้เนี่ยนะครับมันไม่ตายนะครับมันยังเติบโตได้แล้วก็มันยังออกดอกแล้วบางต้นนี่ก็ออกดอกใหญ่มากๆด้วยนะครับคุณหมอก็เลยรู้สึกว่ามันได้เรียนรู้จริงๆนะมันเหมือนกับเวลาเราทำธุรกิจอะใช่ไหมครับ downline เราหลายๆคนเนี่ยที่เขาดูเติบโตมานะครับแต่จริงๆแล้วต้องบอกเลยนะครับว่าเรายังไม่สามารถที่จะปล่อยมือจากเขาได้นะครับเขาจะเป็น Bronze Star Silver Star Gold Star Platinum Star แม้กระทั่ง Pearl Star หรือ Ruby Star เนี่ยเราก็ยังไม่สามารถที่จะปล่อยมือได้เลยนะครับเราจำเป็นนะครับที่จะต้องอยู่เคียงข้างเขาเป็นกำลังใจให้กับเขาคอยดูแลเขานะครับถึงแม้ว่าคนที่เติบโตมาเยอะๆประสบความสำเร็จเยอะขึ้นเช่นอาจจะเป็น Ruby Star ไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยเขาสามารถดูแลองค์กรธุรกิจของเขาได้เราก็ให้อิสระในการที่จะให้เขาได้ดูแลองค์กรของเขาเองนะครับแต่เราก็ยังคงมีเป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันนะครับเรายังคงเป็น upline นะครับที่คอยให้กำลังใจกับ downline เสมอนะครับเราจะไม่มีวันนะครับที่จะทำร้าย downline ของเรานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสำคัญมากวันนี้เนี่ยนะครับมันจะดีกว่าไหมนะครับที่เราจะไม่ปล่อยให้ถ้าเรารู้มาก่อนเราจะไม่ปล่อยให้ต้นทานตะวันมันหักลงไปหรือพับลงไปเลยนะครับเราคงหาไม้มาดามมันตั้งแต่วันแรกๆเพราะเรารู้ว่าต้นมันอ่อนนะครับมันแบบชะลูดขึ้นมาสูงชะลูดขึ้นมาแต่ว่าพอมันโดนลมปุ๊บมันก็จะหักพับได้นะครับ downline เราก็เหมือนกันนะครับเวลาเราดูแลเขานะครับเราก็ควรจะดูแลเขาอย่างสม่ำเสมออย่างตั้งใจนะครับให้พลังบวกกับเขานะครับไม่ใส่พลังลบลงไปในองค์กรธุรกิจของเรานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งเหล่านี้มันก็จะช่วยนะครับทำให้องค์กรของเราเนี่ยเติบโตขึ้นอย่างแข็งแรงนั่นเองนะครับข้อที่6ต้นทานตะวันเนี่ยนะครับบางต้นที่มันออกดอกแล้วเนี่ยเนื่องจากดอกมันเล็กมากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเมล็ดที่มันมีอยู่เนี่ยมันก็จะมีนิดเดียวนะครับส่วนต้นที่มันได้ดอกใหญ่ๆเนี่ยมันก็จะมีเมล็ดทานตะวันเยอะๆแล้วก็เมล็ดมันก็จากการดูเนี่ยมันก็ดูลักษณะเหมือนมีความสมบูรณ์มากๆนะครับนั่นมันหมายถึงว่านะครับถ้าเมล็ดมันใหญ่มากๆก็แสดงว่าเป็นไงครับถ้าเปรียบกับองค์กรธุรกิจก็คือองค์กรที่มันเติบโตขึ้นมานะครับแล้วก็มีผู้คนจำนวนมากเป็นขนาดขององค์กรขนาดใหญ่นะครับเขาก็มีโอกาสที่จะเติบโตแล้วก็ประสบความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ตามเป้าหมายและความฝันของเขาส่วนต้นที่มันเล็กเนี่ยนะครับก็มีดอกเล็กนะครับมีเมล็ดพันธุ์จำนวนน้อยเนี่ยเขาก็อาจจะเติบโตช้าหน่อยนะครับองค์กรมีขนาดเล็กหน่อยนะครับซึ่งแน่นอนนะครับมันก็จะต้องดูกันต่อไปนะครับเมื่อมีการขยายองค์กรธุรกิจต่อไปต่อไปต่อไปเนี่ยมันก็สามารถที่จะค้นพบนะครับผู้คนที่สนใจมาทำธุรกิจผู้คนที่สนใจสร้างรายได้ผู้คนที่จะสนใจใช้สินค้าสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันจะเกิดขึ้นเป็นไปตามธรรมชาติแต่แน่นอนที่สุดมันสำคัญอยู่ที่ตัวเราว่าวันนี้เราพร้อมนะครับที่จะขยายโอกาสทางธุรกิจออกไปหรือเปล่านะครับข้อที่7นะครับต้นทานตะวันบางต้นเนี่ยนะมันออกดอกใหญ่มากแล้วก็พร้อมที่ขยายพันธุ์นะครับซึ่งแน่นอนนะครับถ้าต้นที่มันใหญ่ดอกใหญ่นะครับลำต้นใหญ่นะครับมันก็แสดงให้เราเห็นนะครับว่าองค์กรนี้จะเป็นองค์กรของธุรกิจของเรานะครับที่มีภาวะความเป็นผู้นำนะครับที่เข้มข้นขึ้นนั่นเองนะครับเขาเริ่มที่จะสามารถดูแลองค์กรธุรกิจของตัวเองได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย คุณหมอจึงเชื่อว่า วันนี้นะครับถ้าเราเนี่ยนะครับได้เรียนรู้นะครับจากสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันก็จะทำให้เรากลับมาหันมามองดูว่า จริงๆเวลาเราทำธุรกิจเอมตาเรากำลังขยายธุรกิจเราต้องการประสบความสำเร็จเราต้องการมีรายได้ที่เพิ่มขึ้นเราต้องการได้มีโอกาสได้รับรางวัลทริปท่องเที่ยวเนี่ยสิ่งที่สำคัญเลยก็คือเราจะต้องเป็นหนึ่งเลยก็คือต้นทานตะวันนะครับที่พร้อมจะเติบโตขนาดใหญ่นะครับสองก็คือเราจะต้องเป็นต้นทานตะวันที่ให้ดอกนะครับขนาดใหญ่แล้วก็มีเมล็ดนะครับจำนวนมากเป็นร้อยๆเมล็ดเพื่อที่จะทำให้เรามีโอกาสนะครับขยายพันธุ์ของเราออกไปได้อย่างมากและรวดเร็วนั่นเองนะครับในระยะเวลาที่จำกัดเพราะการตั้งเป้าหมายของทุกคนเนี่ยมันจะมีเวลาเป็นตัวกำหนดเพราะฉะนั้นแน่นอนสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยก็คือการขยายโอกาสทางธุรกิจที่รวดเร็วนะครับด้วยจำนวนรายชื่อที่มากพอที่จะทำให้เราเนี่ยวางแผนการทำงานแล้วก็สร้างความสำเร็จต่อไปนะครับนี่คือเรื่องราวทั้งหมดของบทเรียนจากทานตะวันนั่นเองแล้วก็เชื่อนะครับว่าถ้าทุกคนขยายตัวขยายโอกาสขยายทีมได้เหมือนทานตะวันนะครับเชื่อมั่นว่าทุกคนทำได้อย่างแน่นอนสวัสดีครับ